คุณสุบงกต
ค่ะด่านที่ตั้งนะคะตั้งอยู่บริเวณที่อยู่หน้า NBC นะคะเส้นถนนวิภาวดีรังสิตค่ะแต่ในบริเวณนี้บริเวณที่ถนนที่เป็นสามเหลี่ยมดินแดงนี่เองน่าสนใจค่ะว่าไม่มีทหารและตำรวจอยู่นะคะมีก็คือเส้นวิภาวดีที่จะมีเพียงไม่กี่นายเท่านั้นค่ะ
ค่ะต้องขอตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดจากคุณสุบงกตเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ และนั่นก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงและย่านประตูน้ำนะคะซึ่งเท่าที่ทราบก็มีทหารตำรวจประจำอยู่ในบริเวณนั้นน้อยค่ะและก็ยังคงมีเสียง คล้ายกับระเบิดหรือปืนนะคะดังอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะเราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวของทางฝั่งรัฐบาลบ้างนะคะในเช้าวันนี้ค่ะนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงในฐานะผู้อำนวยการศอฉ.จะเสนอพิจารณาการประกาศเคอร์ฟิวในบางพื้นที่เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการสูญเสียของประชาชนผู้บริสุทธิ์ด้วยพร้อมกับขอให้มีการยุติการชุมนุมเพราะว่าการชุมนุมนั้นกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือในการก่อการร้าย
ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจไปแล้วนะครับ
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ว่าการประชุมศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือศอฉ.ในเช้าวันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงเป็นประธานจะมีการพิจารณาการเคอร์ฟิวในบางพื้นที่เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียของประชาชนผู้บริสุทธิ์ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีเรียกร้องให้กลุ่มคนเสื้อแดงยุติการชุมนุมเนื่องจากขณะนี้การชุมนุมไม่นำไปซึ่งความเป็นธรรมอีกต่อไปและกลายเป็นเครื่องมือของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่เข้ามามีบทบาทสูงสุดในช่วงที่ผ่านมา
จนที่ตกงาน นะครับเพราะฉะนั้น ผมย้ำอีกครั้งครับวันนี้ไม่มีแนวทางอะไร ดีไปกว่าการ ผมขอย้ำเพียงเล็กน้อยที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นะครับประการแรกก็คือว่า ในเรื่องของภาพรวมของปัญหาขณะนี้ก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ว่าการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียนั้น สิ่งที่ดีที่สุดขณะนี้ก็คือการยุติการชุมนุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ต้องชี้ให้เห็นกันชัดๆแหละครับว่าการชุมนุมนั้นเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดความรุนแรงได้ตลอดเวลา สิ่งที่เป็นปัญหาที่พวกเราทราบกันดีอยู่ในขณะนี้ก็จะเห็นได้ว่าบทบาทของกลุ่มผู้ก่อการร้ายหรือกองกำลังที่ติดอาวุธนั้นนับวันนั้นมีบทบาทสูงขึ้นครับ
นายกรัฐมนตรีย้ำว่าศอฉ.จำเป็นต้องเดินหน้ากระชับวงล้อมแต่ยังไม่เข้าไปในพื้นที่ชุมนุมหลักโดยวิงวอนให้ประชาชนที่ถูกชักจูงหยุดเคลื่อนไหวและยั่วยุเจ้าหน้าที่หรือทำให้เกิดการเผชิญหน้าเพราะจะถูกดำเนินคดีและยังกลายเป็นเงื่อนไขให้กลุ่มผู้ก่อการร้ายฉวยโอกาสใช้อาวุธสงครามกดดันเจ้าหน้าที่ขณะเดียวกันแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงควรเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพราะรัฐบาลจะดำเนินคดีกับทุกฝ่ายไม่เว้นแม้แต่รัฐบาลและพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อสร้างมาตรฐานเดียวให้เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรม ส่วนความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนปรองดองนั้น นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจะเชิญองค์กรวิชาชีพสื่อเข้ามาพูดคุย เพื่อสร้างหลักประกันเรื่องเสรีภาพในการนำเสนอข่าว แต่ระบุว่ามีสื่อบางประเภทถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง จึงเตรียมเร่งรัดให้มีกฎหมายจัดตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาดูแลสื่อ ควบคู่กับการทำหน้าที่ขององค์กรวิชาชีพ ขณะที่รัฐบาลเตรียมประสานไปยังองค์กรวิชาชีพสื่อ หน่วยกู้ภัย และบริการสาธารณสุข เพื่อวางแนวทางการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชุมนุม นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังสั่งการให้กระทรวงศึกษาธิการให้โรงเรียนทั่วกรุงเทพมหานครนั้นเลื่อนการเปิดภาคเรียนไปอีก1สัปดาห์จากเดิมที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้ ขณะที่นายปณิธานวัฒนายากรรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยในเช้าวันนี้ว่า นายกรัฐมนตรีได้ส่งอีเมลถึงนายบันคีมุน เลขาธิการองค์การสหประชาชาติหรือ UN เพื่อที่จะชี้แจงสถานการณ์ และยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องภายในประเทศ การเข้ามาของหน่วยอื่นจากต่างประเทศอาจถูกดึงไปใช้ประโยชน์จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ ซึ่งจะไม่เป็นผลดีกับประเทศนั้นๆ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ ศูนย์เอราวัณได้แจ้งยอดผู้บาดเจ็บและก็เสียชีวิตเข้ามาค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ผู้บาดเจ็บนั้นมีจำนวน 205 ราย และมีผู้เสียชีวิตแล้ว 24 รายค่ะ ซึ่งก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะคะ ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ และช่วงหน้าจะกลับมาติดตามท่าทีจากต่างประเทศเกี่ยวกับเหตุปะทะในประเทศไทยค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดของเราในกลุ่มของอาเซียน ซึ่งกำลังจับตามองสถานการณ์ความรุนแรงในไทยอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด ได้เตือนให้ทุกฝ่ายนั้นสงบสติอารมณ์ และก็กลับมาเจรจาเพื่อสันติภาพอีกครั้ง เวียดนามออกแถลงการในฐานะประธานอาเซียน ระบุว่าได้ติดตามสถานการณ์ในไทยอย่างใกล้ชิด และมีความห่วงใยต่อสถานการณ์รุนแรงที่เลวร้ายลงไปเรื่อยๆ และขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องงดการใช้ความรุนแรง โดยให้กลับมาสู่เวทีเจรจาเพื่อสันติภาพอีกครั้ง กระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามระบุว่ายังหวังให้สถานการณ์สงบโดยเร็ว เพื่อประโยชน์ของคนไทยเอง รวมถึงเพื่อสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นเดียวกับสิงคโปร์ที่ออกแถลงการแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์ความรุนแรงในประเทศไทย พร้อมกับเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนั้นสงบสติอารมณ์และกลับสู่การเจรจา โดยเชื่อว่าหากสถานการณ์รุนแรงเกินจุดที่ทุกฝ่ายสามารถที่จะควบคุมได้ จะส่งผลเสียร้ายแรงต่อทั้งประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน ด้านสหรัฐอเมริกาหลังจากที่ปิดทำการสถานทูตในกรุงเทพชั่วคราว กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ได้ออกคำเตือนไม่ให้ชาวอเมริกันนั้นเดินทางมาในประเทศไทยหากไม่จำเป็น และอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ชาวอเมริกันที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ฉุกเฉินและครอบครัวที่พำนักในไทยเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครได้ ขณะที่ในส่วนของเที่ยวบินจากฮ่องกงไปแวนคูเวอร์นะคะของสายการบินคาเท่แปซิฟิกก็ถูกเครื่องบินขับไล่ประกบหลังจากมีการขู่วางระเบิดบนเครื่องบินค่ะ เครื่องบินของสายการบินคาเท่แปซิฟิกจากฮ่องกงเที่ยวบิน CX 838 ลงจอดที่ท่าอากาศยานในนครแวนคูเวอร์ของแคนาดาอย่างปลอดภัย หลังจากได้รับการคุ้มกันโดยเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศแคนาดา เนื่องจากมีรายงานว่ามีการขู่วางระเบิดบนเครื่องบิน อย่างไรก็ตามหลังจากที่เครื่องลงจอดและตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบสัมภาระบนเครื่องก็ไม่พบวัตถุต้องสงสัยแต่อย่างใด เครื่องบินลำนี้นั้นมีผู้โดยสารบนเครื่องอยู่ 283 คน และมีลูกเรืออีก 14 คน ซึ่งผู้ โดยสารบางคนนั้นไม่ทราบด้วยซ้ำว่าขณะ
Do you see the F-18?
Yeah, I saw the one
เดินทางมี เครื่องบินขับไล่บิน ประกบอยู่
like fighter plane with us.
ซึ่งเมื่อทราบข่าวก็ถึงกับตกใจเป็นอย่าง
One.
มาก
That the plane was escorted in by F-18?
ก่อนที่จะจบ ช่วง Voice Update ในเวลานี้นะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติและก็ครอบครัวของคุณวานิช จรุงกิจอนันต์ นักเขียนชื่อดังและก็เจ้าของรางวัลซีไรต์ที่เสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยโรคลูคีเมียอย่างเฉียบพลันนะคะ ที่โรงพยาบาลพร้อมมิตร โดยพิธีรดน้ำศพนั้นและพิธีสวดพระอภิธรรมสดก็จะจัดขึ้นที่วัดท่าทองในวันนี้ ซึ่งผู้ที่ รู้จักกันก็สามารถเดินทางไปที่งานสวดได้นะคะสำหรับข่าวช่วงต่อไปเราจะกลับมาติดตามได้ในเวลา 16 นาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ